สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาหาเห็ดเข้าป่า เข้าป่าหาเห็ดพี่น้องพุ่น แฟนข่อยจอดรถอยู่พุ่นอยู่ข้างล่างนู่น จอดรถอยู่ข้างล่าง หม่องนี้เป็นหม่องทำงานของแฟนข่อย อ่าหม่องการไฟฟ้า หม่อง เกี่ยวกับไฟฟ้าค่ะอยู่นี่ เพิ่นว่าเพิ่นมาเคยมาหาเห็ดข่อยก็เลยขึ้นมาเบิ่ง พี่น้องจ้าออกแล้วมาเบิ่งเด้อ เบิ่งดู เห็ด Kantarell จ้ะเห็ดมันปู ออกแล้วจ้าออกแล้วออกแล้ว มันมันยังออกบ่ซ้ำหลายเด้พี่น้องต่อไปนี่สิเหลืองอำหางเลยบ่งนี่นะ เอา เข้าไปเบิ่งอีกบาดนี่ ค่อยๆไปเด้อ โอ้ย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 อ่อนซ้อนมีแต่ดอกใหญ่ๆมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องจ๋า แล้วก็บ่ได้ตั้งใจสิมาเอาเห็ดมาเบิ่งไว้ซื่อๆแต่ว่าได้เอาถุงมานำอยู่เพราะว่า นี่ เห็นบ่ ได้เอาถุงมานำแต่ว่าแห่งบ่ได้เอามีดมานำพี่น้อง มึงดู มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องจ๋า เอา สิเก็บเลยเด้อบาทนี่เก็บเลย ลูกอยู่ข้างล่างแฟนก็อยู่ข้างล่าง มึงดู เอาเห็นนั่นนี่ เห็นชัดบ่จ้ะ นี่ งามๆจ้ะงามๆงามๆเอา เดินต่อไปอีกเดี๋ยวอันนั้นค่อยมาเอา ขึ้นไป ค่อยเอาถุงวางไว้ใส่เนาะบาดนี่อันนี้วางไว้นี่ สิใส่ถุงเด้อจ้ะใส่ถุงตัดขาแล้วค่อยจะเอาอันเสียมาถิ่ม ในป่าอีก เพราะว่าบ่ได้ตั้งใจมาเอาเห็ด มามาจอบเบิ้งอะซื้อย่านบ่มีเห็ดก็เลยนั่น เบิ้งพี่น้อง โอ้ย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 ขาอย่างมางามกระดอกกระแด่แถอ่อนซ้อนเนี่ยเถอะ มึงดู มึงดู มองแฟนเฮ็ดงาน เพิ่นเคยมาเก็บเพิ่นเคยมาเก็บแล้วบัดนี้เพิ่นได้มีแต่ดอกใหญ่ๆเพิ่นก็เลยบอกว่าอยู่หม่องนี้ ข่อยก็เลยขึ้นมาเบิ่ง มึงดู เอ้า เดี๋ยวฝนสินำมา ฝนตกมาสองมื้อ เออ ใส่ถุงก่อนเด้อ หม่องใดอีกบาดนี่ หม่องใดอีกนี่ นี่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนน้ำข่อยบ่ ข่อยบ่เคยเจอเห็ดอีหยังมาใหญ่ปานนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งข่อยบ่เคยเจอเห็ดใหญ่ปานนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอามีเห็บเห็บ พวกเจ้าเห็นเห็บบ่เห็บ เห็บไต้ข่อยแล้ว นี่ นี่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  เนาะเขาเดี๋ยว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 เด้อ พี่น้องเอ้ย เห็บไต้ เห็บไต้ คือสิมีเห็บหลายแท้ เอา เอาละเอาเก็บบัดน่ะเก็บข่อยเฝ้าเก็บเฝ้าไปก่อนเด้อบัดนี้ ข่อยย่านเห็บ นี่ นี่จ้ะ อย่าว่ากันเด้อ อัน ข่อยสิเก็บเฉพาะที่ดอกใหญ่แล้ว ดอกน้อยให้แฟนมาเก็บที่หลังอีก เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่นี่เนาะ ให้เพิ่นมาเก็บที่หลัง พี่น้องจ้าข่อยบ่เคยเห็นบ่เคยพบบ่เคยพ้อ เห็ดดอกใหญ่คักมึงดู อุ้ยนี่ มึงดู มึงดู พี่น้องจ้า ข่อยตื่นเต้น มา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 เนี่ย เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว มึงดู เบิ่งพี่น้องข่อยเปิดให้เบิ่ง <laughs> ข่อยเปิดให้เบิ่งมางามคักแท้ มันถูกฝนดินี่ พุ่นน่ะ ถูกฝน ฝนนำอยู่สองมือพี่น้องจ๋า พุ่นน่ะ อย่าหลายตาเด้อ ดอกใหญ่ให้ขัด ใส่นี่นี่ ใส่นี่ก่อน อุ้ยดอกน้อยๆก็มี เอาเอารถ ได้มาแล้ว อยู่ใส่อีก เอาขึ้นมานี่มาเนี่ยพี่น้อง ขึ้นมานี่จ้า โอ้ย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 อยากให้อีโอ๊ตมาเก็บน้ำดีโอ๊ตเอ้ยโอ๊ตไปเฮ็ดงาน โอ้ย นี่ ดอกพี่น้องจ้าพี่น้องจ้า บ่ได้ลีลาเด้อมันงามโพดงามโพย เบิ่งดู อย่าเบิ่งดอกนี่ดู โอ้ย ดอกงามให้งามขาดพี่น้องอย่าเบิ่งดู โอ้ยมีเจ้าป่าอยู่นี่ ออกก่อนเด้อ นี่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  นี่ ออกแล้ว เก็บแล้ว พี่น้องจ๋า เบื้องนี่ โอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน เดี๋ยวให้แฟนมาเก็บที่หลัง เอา หยับมาอีกบาทนี่ มีอีก นี่ พี่น้องจ๋า ข่อยบ่ให้ลูกขึ้นมาเด้อ ข่อยบ่ให้แฟนขึ้นมาบ่ให้ลูกขึ้นมาข่อยคิดว่ามาเบิ่งซื่อๆว่ามันสิเกิดหยังซั่นเด้ มึงดู เลยให้รออยู่รถกัน เบิ่งดู พี่น้องจ๋า สะออนคักสะออนแน่มาเก็บเห็ดนำกันเด้อจ้าเด้อ แถวบ้านเมืองเฮา แถวสวีเดน ได้แกงกินแซ่บอยู่เด้อมื้อนี้เด้อมีแต่ดอกใหญ่ๆขาใหญ่ๆเอา มองได้อีกบาทนี่ หาอีกก่อน มีอีกบ่ ข่อยบ่ได้ใส่แว่นตามา พี่น้องจ๋าอันนี้หยังนะ แม่นเห็ดอีหยัง เห็ดน้ำหมากบ่ บ่กินเด้อจ้าข่อยนั่นเอานี่เด้เห็นแล้ว เห็นแล้ว ดอกงามๆจ้าเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บซอยกันเด้อ อืม เอา เห็ดผึ้งพี่น้องเห็ดผึ้ง เห็นแล้วเห็ดผึ้งพี่น้องเห็ดแล้วเอาเก็บเก็บ นี่ เห็นแล้วจ้ะเห็นแล้ว นั่นเด้นั่นเด้อีพ่ออีแม่เอ๋ยเห็นอีกแล้วอีพ่ออีแม่เอ๋ยเห็นแล้วก็ตั้งตุปุตะปิแล้วนี่ ได้สองดอก ฮะ ฮะ เพิ่งดู ฮะ มาแม่มาแม่เก็บซอยข่อยแม่ พี่น้องจ้ามึงดู มาแป๊บเดียว นี่ ได้พอกินอยู่เด้เนาะ เอา ทางใดอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ ข่อยให้ตา อัน ประเด็นคือบ่ได้เอาแว่นตามาจ้ะมันหลายตาแล้ว เข้าป่านี่ถ้าเฮาสายตาบ่ดี แม่นบ่เนี่ย อันนี้แม่นบ่เนี่ย แม่นอยู่ แต่เฮาสายตาบ่ดี จ้องจ้องจ้องแล้วเงยขึ้นนี่ คือคือมองบ่เห็นเด้จ้ะ เอาสายตามองอีกก่อนเด้อจ้ะเด้อ อันนี้มันเห็ดอีหยังพี่น้อง เนี่ย เห็ดอันนี้กินได้บ่นี่ เห็ดอีหยังก็บ่รู้ บอกในเด้อไผก็ได้ เมื่อหลังข่อยสิได้อัน สิได้เก็บเนี่ยเห็ดก็แหล่ก็แดงก็ดำก็ข่อยข่อยบ่ ข่อยเห็นคนเก็บหลายอยู่แต่ว่าข่อยบ่กล้าเก็บจ้าบ่เคยกิน อีกแล้วพี่น้องจ๋าเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว เอาเก็บเก็บ นี่ มันอยู่ทางภูดินี่พี่น้อง ทางภูเขาดินี่ นี่ อยู่ทางภู อยู่ผู้เดียว มาเก็บผู้เดียวหมานผู้เดียวบาทนี่ นี่ เห็นบ่ ได้อีกแล้ว เอา นี่จ้าเห็ด งามงามจ้ะงาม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  เก็บเห็ดนำกันเด้อม่วนม่วนม่วนผู้เดียว เก็บผู้เดียวพี่น้องจ๋า แฟนรออยู่ข้างล่างเว้าแล้วเว้าอีกพุ่น มื้อนี้ได้เห็ดอัน เห็ดผึ่ง นี่ เห็ดผึ่งสองดอกนอกนั้นดอกใหญ่เบิด เอา เบิ่งอีกก้อนบาทนี่ ม่านตาบ่ดีพี่น้องจ๋าพุ่น แฟนอยู่ข้างล่าง เอา ย่างเบิ่งอีกจักหน้อยบาดนะ อันนี้เห็ดอีหยัง เห็ดนี่ เห็ดหยังนี่ โอ้ยบ่กล้าเก็บ เอา เอาพี่น้อง เอาซ้ำนี่ล่ะเด้อ สิได้กลับแล้วบาทนี่จะได้ลงลงไปข้างล่าง พุ่น ขึ้นปี